สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องต่ายพารวย channel นะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่จะมานำเสนอแนวทางให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกนะคะ แนวทางตัวเลขคลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางเลขกำลังวันนะคะ วันพฤหัสบดีนะคะ งวดวันที่ 1 กันยายน 65 นะคะ ก็จะมีตัวเลขที่เหมือนดิฉันได้แปลหน้าปกสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะคะ ดิฉันก็จะวงกลมให้นะคะ ก็จะมีตัวเลข 90 นะคะ กับ 57 นะคะ ชุดนี้ก็จะมี 90 กับ 57 นะคะ ก็จะมีอีกชุดหนึ่งนะคะ เลขกำลังวันจะมานำเสนอให้ 2 ชุดนะคะ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะ เพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ เผื่อท่านผู้ชมท่านใดชอบตัวเลขนะคะ ที่ดิฉันมานำเสนอนะคะ ก็จะมีอีกชุดหนึ่งนะคะ ชุดนี้ก็จะเหมือนตัวเลขเหมือนหน้าปกสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ฉันได้แปลตัวเลขไว้นะคะ ก็จะมี375 นะคะ แล้วก็ 09 นะคะ ชุดนี้ก็จะมี 3 ตัวเลขเลยนะคะ ที่เหมือนหน้าปกสลากนะคะ 375 กับ 09 นะคะ คลิปนี้เป็นเพียงแนวทางตัวเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ มานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะ เผื่อที่ท่านผู้ชมชอบตัวเลขที่ดิฉันมานำเสนอให้นะคะ เพื่อที่จะได้ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านถูกหวยรวยๆเฮงๆนะคะ วันนี้นะคะวันที่ 1 กันยายน 65 สวัสดีค่ะ